สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องการเมืองปทุม นำวัตถุมงคล ของหลวงปู่ศิลานะครับ มาให้ ทุกท่านได้รับชม เผื่อ ว่าบางท่านอาจจะสนใจ เช่าหาไป บูชา ไว้บูชานะครับ สมเด็จปกโพรุ่นบารมีสิริจันโทนะครับ พระหลวงปู่มหาศิลา อายุวัฒนมงคล 77 ปีนะครับ รุ่นนี้สมเด็จปกโพนะครับ ดูใกล้ๆเลยครับ ตะกรุด2ดอกนะครับ ตะกรุด ทองและตะกรุดเงินนะครับ นี่ครับสมเด็จปกโพนะครับ เดี๋ยว แกะด้านหลังให้ FC ได้รับชมนะครับเนี่ยครับ สวยงามครับ สมเด็จ ปกโพหลวงปู่ศิลารุ่น บารมีสิริจันโทนะครับ นี่ครับ พลิกดูด้านหลังจะเป็นยันนะครับ ยันแล้วก็ปั๊ม หลวงปู่ มหาศิลานะครับ เนี่ยยันของหลวงปู่นะครับ ยันตัวนี้นะครับ นี่ครับ ดูใบหน้าสมเด็จปกโพนะครับ นี่ครับ เปิดให้บูชา องค์ละ 3,500 นะครับ นี่ครับ ตอกเลขโค้ด 999 นะครับ นี่ครับเลขโค้ด 999 อยู่ด้าน ใต้ฐานนะครับ 999 ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ครับ สมเด็จปกโพนะครับ นี่ครับ ฝังตะกรุด2ดอก กรุด ทองและตะกรุดเงินนะครับนี่ครับ สวยงามครับ ขอบครับขอบตัดเนี่ยมาดูขอบตัด เนี่ยโอ้โห สวยครับ นี่ครับ ใต้ฐานจะ ตอกเลข โค้ด 999 นะครับ เปิดไว้ที่ราคา 3,500 นะครับ สร้างเมื่อปี 2563 นะครับ สมเด็จปกโพรุ่น บารมี สิริจันโทนะครับ บารมีสิริจันโท หลวงปู่มหาศิลานะครับ อายุวัฒนมงคล 77 ปีนะครับ ท่านใดชอบก็ ทักมาได้นะครับ ต่อไป สมเด็จ รุ่นเสาห้าครับนี่ครับ เนื้อนวลนะครับเนื้อนวลแล้วผสม ผงพุทธคุณนะครับ แกะให้ FC ได้รับชมนะครับ ด้านหลังก็จะ มี รูปใบหน้าหลวงปู่นะครับ นี่ใบหน้านะครับ ผงมวลสารนะครับโอ้โหสวยงามนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปใบหน้าหลวงปู่ชัดๆนะครับ สร้างเมื่อพ.ศ. 2563 นะครับ หลวงปู่ อันนี้ ด้านหลังจะเขียนว่า หลวงพ่อศิลาสิริจันโทนะครับวัดโพศรีสะอาด นี่ครับ โพศรีสะอาดด้านหลังนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ2563จะมีเลข9เลข9ไว้4มุมเลยครับนี่ครับเลข9 9 9นี่เลข9 9 4ทิศเลยนะครับ นี่ครับ เป็นหน้าหลวงปู่ชัดๆเลยครับ นี่ครับ โอ้สวยงามครับ สมเด็จ ผงมวลสารนะครับ ผงมวลสาร รูปยันนะครับ ก็มีรูปยันนะครับ เปิดไว้ที่ราคา 1,500 นะครับ 1,500 ครับ ท่านใด ชอบก็ ทักมาได้ครับ เปิดที่ราคา 1,500 นะครับ เหลือน้อยแล้วนะครับ ผ่านไปครับ ต่อมาเป็น สมเด็จลุนนะครับ เนื้อสัตตโลหะ นี่ครับ ที่ระลึกในงานไหว้ครู 2567 นะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับออกที่วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับนี่ครับ หลวง ปู่ สมเด็จลุนนะครับเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ศิลานะครับหลวงปู่สมเด็จลุนนะครับ เนื้อสัตตโลหะนะครับ เหลือน้อยเหมือนกันครับ ต่อไป ต่อไปเป็น พระผงเจริญพรอายุ ครบ 77 ปีนะครับพระครูประหลัดวชิระโสพลญาณ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ครับ สร้างเมื่อพ.ศ. 2564 นะครับ พระผงนะครับ พระผงเจริญพรนะครับเนี่ยดู เนี่ยดูชัดๆนะครับพระผงเจริญพร เอาที่ราคา 1,000 นะครับ นี่เลขโค้ด บอกโค้ดด้วยนะครับเนี่ยด้านหลัง เนี่ยอุ้ย ปึ๊บ นี่เลขโค้ดนะครับ16646นะครับโอ้โห ด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับด้านหลัง หลวงปู่มหาศิลาด้านหลังจะเป็นยันของหลวงปู่แล้วก็มีตัวหนังสือเจริญพรนะครับ นั่ง ตั่งนะครับนั่งตั่งนั่งธรรมะนั่งตั่ง นะครับเต็มองค์นะครับเต็มองค์ของหลวงปู่นะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ พุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ ทำมาค้าขาย ร่ำรวยมีเงินมีทองนะครับ พุทธคุณทางด้าน เมตตามหานิยมนะครับ ท่านใด ชอบก็ทักมานะครับ นี่ครับ เอาราคา 1,000 นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ มีน้อยนะครับหมดแล้วหมดเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ